เรียงได้ค่ะอามูนซา ไหนใครสวย ว้าว สวยไหมสวยไหม เออ สวยลูกสวย ไหนดูซิคนไหนสวย คนไหนสวย คนไหนสวย ไหนคนไหนทูน่าคนหน้าสวยไหม สวยมากโมสวยไหมคะ ว้าว สวยมากเลย ไม่เสียงดังไม่เสียงดังลูกไม่เสียงดัง เฮ้ยเดี๋ยวเขาได้ยินนะเสียงดังไม่ได้ ดิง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 โอ้ ระวัง อะกอดกันนะโอเคน่ารักมากลูก ระวังระวังลูก โอ้ยระวังลูก เออไม่เป็นไรนิดหน่อยค่ะนิดหน่อยอะ พยุงน้องนีโม่ขึ้นมาหน่อยลูกพี่ทูน่าลูก โอเค เป็นไรไหมถามสิ เป็นไรไหมจ๊ะ <laughs> ระวังระวัง ระวังลูกระวัง ยิ้มให้กันยิ้มให้กัน ยิ้มให้กันลูกยิ้มให้กัน ให้พี่ทูน่าหยิบ โอ้ my god ช่วยค่ะคุณหมอคุณหมอนิโม่ช่วยคนป่วยทูน่าหน่อยอืบ อืบขอบคุณค่ะด้วยลูกขอบคุณค่ะ เก่งมาก บ๊ายบายเอายางยิงยาวปากกระเป๋ายิง เอาใครชนะลูกเอาใหม่ลูกเอาใหม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เปลี่ยนกันลูกเปลี่ยนกัน อย่านีโม่นีโม่ โมชนะพี่ทูน่าก็ชนะลูกเสมอกัน เย้ กอดกันกอดกันค่ะเอ้ย
ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ